วันนี้ก็ผมบุ๊คคุงเกมเมอร์ดีเทนนะฮะ กับรายการ ไม่อ่านชื่อดีกว่าครับ อาย <laughs> เปลี่ยนชื่อไม่เป็น ถ้าใครรู้ก็บอกด้วยนะฮะ ที่แสดงความคิดเห็นนะไม่รู้เรียกว่าอะไรทีนี้จะมาสอนวิธีการโปร ให้หนึ่งนะ อะไรนะคิดก่อน
Shadow Fight
Shadow Fight นะครับ2นะฮะ แต่มันจะเป็นภาพอย่างนี้นะฮะ หนึ่งหาก่อนมันก็ลายจังใครวะ ฮะ เป็นอย่างนี้นะฮะสำหรับ Shadow Fight นะฮะ เดี๋ยวมันจะสามารถเติมได้เท่าไหร่ก็ได้นะวิธีการทำนะฮะ ง่ายๆครับถ้าให้ YouTube นะครับทำตามผมเลยนะฮะ แล้วก็พิมพ์คำว่า how to ป่าวะ เอ้ย ot เอ้ยหรือ to to hack โอ้ย กดผิด how to hack shadow fight นะฮะ shadow fight fight เอ้ย ไม่ใช่ shadow fight not root นะฮะ อย่างนี้เลยนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ให้เข้ามาที่หนึ่งนะ เอ้ย เดี๋ยวผมหาเว็บ เดี๋ยวผมทิ้งเว็บไว้ที่ใต้ description นะฮะ ง่ายๆ โอเคครับ ให้เราเข้าไปที่อันนี้ละกัน อันนี้ ใช้อันไหนนะ นี่อันนี้นะครับ ผมทิ้งเว็บไว้ที่ใต้ description โอเค แล้วกดไปที่เว็บนี้นะฮะ โอเค ก็เฉพาะครั้งนี้หรือกดอันไหนก็ได้นะฮะ ผมให้เห็นถ้าทำได้ไม่เป็นไร เพราะงั้นก็หาตัวผมไม่เจอ ฮ่าฮ่า ฮะ ที่ใช้นะฮะ ให้ใช้อันนี้นะครับ ข้างบน ข้างล่างก็ได้แล้วแต่ไม่รู้ดิ ผมว่าผมใช้อันนี้ดีกว่านะฮะ โอเคฮะ ตอนคุณเข้ามาจะเจอเห็นเขาหนึ่ง อ้าว เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว รถไฟนะฮะ นี่สองอันนะฮะ อันนี้นะครับ ให้คุณกดติดตั้งมาเลยนะฮะ อันนี้ก็คือให้คุณกดติดตั้งนะครับ เนี่ย อันนี้ให้ คุณก็แค่กดไป อันนี้ก็ติดตั้งอันนี้ แล้วคุณพอเสร็จแล้วใช่ไหมคุณก็กดติดตั้งอันนี้ พอคุณติดตั้งเสร็จนะครับ คุณก็จะได้แอปนี้มานะครับ
อู้ช้าๆ
แอปนี้ขึ้นมานะฮะ ก็เป็นอันนี้นะ สมมตินี่ผมเพิ่งเริ่ม โอ้ เข้ามาแล้ว ที่สำคัญครับ อย่าไป login นะฮะหนึ่ง ยกเลิก ผม login ผมโหลดมาแล้ว นี่ก็ขึ้นเหมือนปกตินะฮะ แต่มันจะมีแบบ ว่าแบบ นะฮะ เฮ้ย มันมีเขียนในตอบมาให้ มันที่เขียนว่าคุณต้องการอัปเดตป่ะฮะ ข้างซ้ายจะเป็นอัปเดตนะฮะ ส่วนข้างขวากดว่าอะไรนะ
แคน
ประมาณยกเลิกนะ ให้กดยกเลิกนะฮะ จะเมื่อขอเข้าเกมนะฮะ แล้วก็ต้องไปเปิดอันนี้ก่อนหนึ่งให้ดู เปิดอันนี้นะฮะ พอโหลดมาจะหน้าตาอย่างนี้นะฮะ cheat hack นี้ฮะ อันนี้นะ ให้คุณเปิด on นะครับ ตอนแรกจะ off อยู่อย่างเงี้ย ให้คุณกดเปิด on เปิด on เสร็จปุ๊บคุณเข้าเกมได้เลยอย่างง่ายดาย ไม่ต้องกลัวอะไรเลย เอ้ย bug ปะเนี่ย เฮ้ย ไม่ดำ เฮ้ย what the freak นี่ฮะ มันจะขึ้นอย่างนี้นะฮะ ให้กด clan นะฮะ แป๊บนึงรอก่อน บูบาบู แล้วพอกด clan เสร็จนะฮะ แล้วก็เข้าเกมได้เลยนะฮะ นี่ผมกดอันนี้ไง เข้าเกมแล้ว นะเข้าเกมใช่ไหมครับ เอ้ยหนึ่ง เข้าเกมนะฮะ คุณกดเป็นที่ตรงที่บวกนะฮะ ตรงบวกเนี่ยนะฮะ พอคุณกดบวกเสร็จนะครับ ทำไงต่อ อ่ะ ใครๆก็รู้นะฮะ เอ้ย ก็ผมบอกนะฮะ ให้คุณเนี่ยคุณก็สามารถมาโทรอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย กดตรงนี้นะฮะ ไม่ต้องกลัวอะไรกดปุ๊บ มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ กด buy เลยนะครับ กด buy เสร็จปุ๊บกดโอเคฮะ เพชรจะเพิ่มขึ้นมาฮะ กดเงินก็เพิ่มเงินเพิ่มจะเพิ่มหมดเลยนะฮะ แต่มันจะไม่เพิ่มเวลนะฮะ เวลไม่สามารถเพิ่มได้ตามเกมนะครับ โอเค ก็จบการรีวิวเพียงนี้ สวัสดีนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกด sub กด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ ทาง Facebook ทางไลน์อะไรได้หมดนะฮะ ให้คนอื่นรู้ครับ แนะนำเพื่อนคุณให้มาติดตามช่องผมด้วยนะครับ ถ้าผมจะมีรางวัลแต่ละ subscribe ฮะ ขอมาเลยฮะ อยากให้ผม cast เกมอะไร จัดมาเลย ผมจัดให้ฮะ อยากให้ผม hack เกมอะไร อยากให้อะไรได้หมด มา จัดมาโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ